สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana2324 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ พยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็มาเล่น Pick a Card เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาในหัวข้อของคนแอบรักนะคะ คนที่เราแอบชอบนะคะ จะสมหวังไหม คุณจะได้คุยกันต่อไหม คุณจะได้คบกันไหมนะคะ เรามาในสถานะแอบชอบนะวันนี้ มา 3 กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ 1 2 และ 3 นะคะ หลับตานิ่งๆแล้วเลือกมา 1 กองค่ะเพื่อนๆ เอากองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดใจคุณนะคะ แล้วเราไปฟังคำทำนายกันนะคะเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามใบเตยนะคะ ใบเตยฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆอยากจะให้ใบเตยทำคอนเทนต์ไหนอยากทำหัวข้ออะไรเพื่อนๆพิมพ์ไว้เลยนะคะใต้คอมเมนต์เดี๋ยวใบเตยจะมาทยอยทำให้อาจจะช้าหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ แต่ใบเตยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจใบเตยนะคะมาในหัวข้อแอบรักแอบชอบนะคะ สถานะแอบรักแอบชอบนะคะ จะสมหวังไหมมาดูกันนะคะเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1กล่องที่1นะคะ กล่องนี้ ไปฟังคำทำนายกันแล้วใช้สำรับนี้ในการทำนายนะคะเพื่อนๆ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะว่า คุณเป็นยังไงนะคะ พลังงานของเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1เป็นยังไงนะคะ ไปดูกันนะ ยังไม่เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแอบชอบแอบรักเลยนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเราจะมาดูว่าเรามีสิทธิ์ลุ้นไหม เราก็ต้องมีคอนแทคกันนะ กับคนที่เรานึกถึงจะต้องได้คุยกัน ได้พูดคุยกันประมาณนึง ใกล้ชิดกันประมาณนึงนะคะ ได้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีการติดต่อสื่อสารกันอ่ะคุณไม่ใช่เป็นคนที่คุณแอบชอบแบบ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบ ไปใกล้กันได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสมหวังยากอะนะใบเตยว่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าพลังงานเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1กองที่1เป็นยังไงนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ พลังงานของเพื่อนๆเป็นประมาณไหนคุณกำลัง in love นะไพ่กระโดดอีกแล้ว ขออภัยนะคะขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานของเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1กองที่1เป็นยังไงนะคะ สถานะแอบชอบ เราจะได้ชอบเขาต่อไป เราสารภาพรักเขาไป เขาจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกับเราไหมเนี่ย อะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะ ไม่ว่ากันนะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ ถ้ามันเป็นความรู้สึกดีๆ อยากเห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุข มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันดีนะคุณ อย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดมากนะคะ Five of Swords 4เหรียญนะ เหมือนคุณกำลังมีช้อยในชีวิตนะคุณ คุณอาจจะไปแอบรักเพื่อนหรือเปล่าคะ กองที่1เด็กที่1คุณแอบรักเพื่อนหรือเปล่า เหมือนตอนนี้คุณกำลังชั่งใจกำลังคิดแล้วก็กำลังจะตัดสินใจอยู่นะคะว่า เอ๊ะคำตอบที่มันจะออกมา มันจะออกมาในรูปแบบไหน เหมือนคุณมีช้อยมี เหมือนมีเรื่องมากระทบจิตกระทบใจเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้คิดแล้วเหมือนมันจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะค่ะ คุณอาจจะไปเจอคนที่คุณถูกใจนะ แต่คุณไม่รู้ว่า มันจะไปต่อยังไงอะ อาจจะไปเจอคนที่ถูกใจนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนคุณ หรือคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับ คนที่มีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เป็นไปได้หมดนะ น้อยกว่ามากกว่าและเท่ากับ <laughs> เป็นช่วงที่กำลังหาคำตอบให้ชีวิตอยู่จะเอายังไงดี จะไปทางไหนดี เอ๊ะ แล้วเขาจะคิดเหมือนที่เราคิด จะรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกหรือเปล่านะคะ เนี่ย เหมือนคุณต้องการคำตอบให้กับตัวเองนะคะ คุณอาจจะไปตกหลุมรักคนใกล้ๆตัวคุณก็ได้ หรือคุณไปชอบคนที่อยู่ในชีวิตคุณอะไม่เพื่อนก็เป็นรุ่นพี่ เป็นเจ้านาย หรือไม่ก็ เป็นรุ่นน้องนะคะ เป็นรักต่างวัยอะค่ะคุณ หรือเป็นรักที่อยู่ในลักษณะของการ ที่แบบว่าเป็นคนเดิมๆในชีวิตนะวนกลับมานะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆว่า คุณจะสมหวังไหมกับคนที่คุณนึกถึงนะ คนที่คุณนึกถึงตอนเนี้ยนะ คนที่คุณแอบชอบอยู่ตอนเนี้ย มันจะสมหวังไหม แอบชอบเนี่ยต้องได้คุยกันนะคุณ นะ ถ้าเราไม่ไปเฉลยแบบ เฉลยให้เขารู้เขาไม่รู้นะ บางคนเขาก็ดูไม่ออกนะคะคุณ เราจะสมหวังไหม ถ้าเราไปสารภาพรักเขาเนี่ย เราจะสมหวังไหมคะ มันจะมีสิทธิ์ลุ้นหรือเปล่า ถ้าเราไปสารภาพไปชอบเขาเนี่ย หัวข้อกับการสับไพ่ก็จะไปแบบงงๆนิดนึงนะคะ <laughs> หัวข้อประมาณนึง เอาสับไพ่ไปสับไพ่มาได้คำตอบอีกแบบนึงมาดูกันนะคะว่าเราจะสมหวังไหมถ้าเราไปสารภาพว่าเราชอบเขาเนี่ย เขาจะตกกระจายแล้วก็วิ่งหนีหายไปจากชีวิตเราไหมคะ ถ้าเขาไม่ตกกระจายแล้วเขาคุยกับเราต่อก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพื่อนๆ Nine of Swords นะ The Empress นะคะ โอ้หนักอึ้งเลยความรู้สึกเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันแบบ คุณขาเขาจะไม่หนีเราไปเหรอคะเนี่ยอย่าเพิ่งไปสารภาพชอบเขานะคุณจะต้องมีอะไรที่แบบคุณมั่นใจก่อนนะอันดับแรก คุณคะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะคะ ถ้าเป็นแฟนเก่าอ่ะ ก็เราก็คิดถึงเขาห่างๆอย่างห่วงดีกว่านะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่อ่ะ มันอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่า จะต่างคนต่างหายไปแล้วมันจะจบกันไปเลยอ่ะคุณเหมือนเขาจะสตันไปแล้วแบบฮะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน แล้วเขาก็หายไปเลยนะหายไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในสถานะของการแอบชอบแล้วยังไม่ได้สารภาพรักนะคะคุณอย่าเพิ่งสารภาพรักเขานะคะคุณอย่าไปเพิ่งไปบอกว่าชอบเขานะคุณต้องดูก่อนนะคนนี้เป็นคนที่ เหมือนเขาเป็นโรคกลัวความรักหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ <laughs> มันขึ้นมาแบบนี้ คุณมีคู่แข่งแน่นอนใบเตยว่า เขาน่าจะมีพันธะแล้วหรือเปล่านะคุณต้องดูนะ เขาอาจจะมีคนที่มันแบบ เหมือนกับเขามีพันธะมีพันธนาการอ่ะเขามีแฟนแล้วหรือเปล่าคุณต้องดูดีๆนะคะคุณไปชอบคุณมีเจ้าของหรือเปล่าคะเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งถ้าคุณไปสารภาพว่าชอบปุ๊บเนี่ยเขาพร้อมที่จะกระโดดหายไปจากชีวิตคุณเลยเนี่ย The Hermit นะไพ่พระขึ้นมา2ใบอ่ะเขาพร้อมที่จะแบบว่า นิ่งสงบ แล้วก็นิ่งแล้วก็หายไปเลยอ่ะคุณเนี่ยเห็นไหม ลอยไปกับก้อนเมฆเลยอ่ะ <laughs> จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะ ถ้ามันเป็นสถานะที่เป็นแฟนเก่าเป็นคนคุยเก่าอ่ะ ก็ให้มันอยู่แบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอะไรมันนะเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะคุณขาขอให้เพื่อนๆสมหวังก็แล้วกันนะคะ อยู่ที่ 40% ค่ะเพื่อนๆไม่กล้าการันตีนะมันอาจจะเป็นรักเก่าๆในชีวิตคุณนะที่มันวนกลับมานะถ้าเพื่อนๆที่เลือกกองที่1เด็กที่1ถ้ามันไม่ตรงก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะอย่าไปซีเรียสนะ เพื่อนๆมาขอคำแนะนำไพ่ดีกว่านะคะขอสำหรับนี้นะเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1กองที่1สถานะของคนแอบรักแอบชอบ นะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1กองที่1ไพ่บอกว่าให้คุณแอบชอบเขาต่อไปค่ะ ถ้ามันเป็นอะไรที่มันจะใช่อ่ะ มันจะวนกลับมาเองนะ คุณไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถ้ามันจะใช่เดี๋ยวมันก็วนกลับมาเอง เขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วอ่ะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงอ่ะ ถ้าเป็นสถานะแอบชอบเขาน่าจะมี พันธะแล้วอ่ะคุณ ถ้าเขาไม่มีก็ดีไปนะ ถ้าเขามีแล้วเราก็ต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆให้กำลังใจเขาอยู่ไกลๆดีกว่านะคะ ไพ่บอกว่ายังไง คุณอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะ คุยกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ นะ กับทุกๆอย่างอ่ะ คุณจะมีช้อยใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณอยู่นะคะ เนี่ย มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ คุยกันแนวมิตรแนวเพื่อนนะ คุณสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้นะคะ เขายังต้องการเพื่อนที่ดีอยู่นะ เป็นเพื่อนกันได้ แล้วจะมีช้อยใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถ้ามันใช่ มันจะมาในเวลาที่เหมาะสมเองค่ะคุณนะ รักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองและมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่นะ ถ้าเราแอบชอบเขาแล้วถ้าเขามีเจ้าของอ่ะ ก็คือแอบดูแอบห่วงเขาอยู่ห่างๆดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งไป control ควบคุมสิ่งที่มันยังไม่สามารถที่จะไปคลี่คลายอะไรมันได้นะคะไพ่ออกมาบอกประมาณนี้ใบเตยอาจจะอ่านงงๆนะ ถ้าไม่ตรงทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เนาะ ขอจบคำทำนายกองที่1ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่1บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ต่อนะคะที่เด็กที่2กองที่2ค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ มาดูคำทำนายกันนะคะ มาดูพลังงานของเพื่อนๆที่เลือกกองที่2เด็กที่2นะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าคนที่เราแอบชอบเนี่ย คนที่เรานึกถึงเนี่ย มีโอกาสที่เราจะสมหวังไหม ถ้าเราไปสารภาพว่าชอบเขา มีเกณฑ์ที่จะได้แบบว่าคบหาดูใจกันไหมนะคะ เรามาดูพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะว่า เป็นประมาณไหน มาดูพลังงานค่ะเพื่อนๆว่าเป็นประมาณไหนนะคะ เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่2กองที่2นะคะ สถานะแอบชอบนะคุณ ถ้าคุณไม่ได้แอบชอบ ถ้าคุณได้คบกันแล้วก็ คุณไปรักคนมีเจ้าของค่ะ คนที่คุณแอบชอบเขามีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วคุณก็กัดกุ้มกังวลใจนะคะ นอนดูพระจันทร์นั่งดูพระจันทร์ เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดีกับชีวิตนะ แล้วฉันจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ เหมือนเขาเข้ามาทำให้ชีวิตคุณสดใส เหมือนเขาเป็น เรื่องราวใหม่ๆที่มันเข้ามาทำให้ชีวิตคุณดูแบบสดใส อยากจะไปต่อ มีความสุข มี passion มีแรงบันดาลใจ แล้วคุณก็ กัดกุ้มกังวลใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วคนคนนี้ เป็นอะไรที่คุณเอาออกจากหัวไม่ได้อะคุณติดเขามากนะคะ คนนี้ แล้วมันเป็นอะไรที่มันลึกซึ้งอ่อนไหวมากนะ คุณ เหมือนคุณกำลังไปชอบคนที่คุณแบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรไปชอบคนที่มันแบบว่าโอกาสที่มันจะได้มาคบกันน่ะมันแบบ มันยากอะคุณพูดประมาณนี้ก็แล้วกันนะสถานะความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันจะไปในรูปแบบของ การแบบคุยกันไปเล่นๆคุยกันแบบสบายๆอ่ะมันยังไม่ได้คุยกันแบบถึงขั้นที่จะมาเป็นแฟนกันเป็นมีคอมมิชเมนต์กันอ่ะคนที่คุณนึกถึงตอนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือถ้าไม่ใช่เขาที่มีเจ้าของก็เป็นคุณที่มีเจ้าของนะคะ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันใช่ไหม <laughs> ถ้าพลังงานคุณเป็นประมาณนี้คุณไปฟังต่อนะคะว่า มีเกณฑ์จะสมหวังไหมคะถ้าเราไปสารภาพชอบเขาเนี่ยคุณสองคนนะคะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สถานะแอบชอบค่ะมาดูกันนะคะว่าเราจะสมหวังไหม ขอให้สมหวังนะคะขอให้ได้คำตอบที่ตรงใจถ้ามันไม่ตรงคุณทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคุณมีฟรีวิวนะคะคุณเลือกได้นะว่าจะให้ชีวิตคุณเป็นในรูปแบบไหนไปในทิศทางไหนเราเลือกได้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปซีเรียสนะคะเพื่อนๆมาฟังเพื่อความบันเทิงนะคะอยากให้คุณได้แง่คิดดีๆกลับไปปรับใช้ในชีวิตคุณนะคะ ใบเตยก็อ่านงงๆบ้างก็ให้อภัยใบเตยนะคะใบเตยพูดลิ้นพันกันแล้วนะคะเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่2กองที่2นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังหรือเปล่านะคะสถานะแอบชอบนะ มันก็ อาจจะได้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะคนที่คุณแอบชอบถ้าคุณไปสารภาพ กับเขาเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเขากับคุณจะมีเกณฑ์จะสมหวังไหมอุ๊ยคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าคะเนี่ยสองถ้วยก็มา เหมือนเคยช่วยเหลือกันมาก่อนเราไปปิ๊งรักกันคุณมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของผู้ใหญ่นะ คุณมีโอกาสที่จะได้คุยกันมีสถานะนะคะคุยกันแบบมีสถานะนะเร็วๆนี้คุณจะได้คำตอบที่ เหมือนกับคุณอยู่ไกลกันด้วยนะเหมือนคุณจะได้คำตอบเหมือนคุณจะได้ตัดสินใจนะคะว่าคุณจะเอายังไงต่อดีถ้ามันเพิ่งเริ่มนะคะมันก็มีแนวโน้มที่มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ ปัญหามีแน่นอนนะคะในเรื่องของผู้ใหญ่ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องอื่นๆในเรื่องของการใช้ชีวิตการงานนะคะที่มันจะมีเข้ามาเนาะ เร็วๆนี้นะคะคุณจะได้คำตอบ และ เหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนกำลังจะไปได้สวยเลยนะถ้าคุณสองคนเปิดใจคุยกันนะคะคนคนนี้ เหมือนจะเป็นคนที่คุณถูกใจมากๆแล้วเขาก็ถูกใจคุณมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะเพื่อนๆ 70% ค่ะให้เปอร์เซ็นต์ไว้ที่ 70% นะคะ เขาก็ชอบคุณเหมือนที่คุณชอบเขานั่นแหละคนนี้นะ เขาก็ชอบคุณเหมือนที่คุณชอบเขานั่นแหละคุณเห็นไหม มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันยาวๆมีเกณฑ์ที่จะได้ คบหากันเลยแหละคนนี้นะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโอเคไพ่ดีอยู่นะคะเราก็ลงไปนะคะขอคำแนะนำไพ่5ใบก่อนจะจบคำทำนายค่ะ ขอคำแนะนำไพ่5ใบก่อนจะจบคำทำนายนะคะ อุ๊ยตาย ขออภัยนะคะเพื่อนๆค่ะ รีบไปไหนคะแม่นาง โอ้ย อ่ะ มาดูคำทำนาย5ใบก่อนที่เราจะจบคำทำนายเด็กที่2นะคะ ไพ่ออกมาสวยแม่หมอก็ดีใจนะคะ อยากให้ทุกคนสมหวังเลย6เหรียญน่าจะเป็นคนที่ พวกคุณเคยไปช่วยเหลือกันมาก่อน แล้วพวกคุณประทับจิตประทับใจกันนะเนาะ3ถ้วยนะคะ คุณเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังจะไปต่อได้อยู่ มันเหมือนคนนึงเพิ่งอกหักมาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ นะ เหมือนกับเพิ่งหันหลังให้กับความสัมพันธ์มาเร็วๆนี้คุณจะได้คำตอบนะ ที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกต่อกันนะเร็วๆนี้คุณสองคนจะได้เปิดเผยความรู้สึกให้กันและกันรู้นะจ๊ะ เร็วๆนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะไปเรื่อยๆช้าๆนะคะ มันไม่ได้รีบร้อนนะมันมาแนวมิตรแนวเพื่อนแล้วเหมือนกับพวกคุณมีเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือ support กันอยู่ในชีวิตคุณนะคะ มันก็เลยจะต้องอยู่ในชีวิตของกันและกันต่อไปนะไพ่ออกมาบอกประมาณนี้ใบเตยขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่2ค่ะ บ๊ายบาย มาดู deck 3ค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่3 สวัสดีค่ะ ใครยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนไปกดไปกดไปกดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์กดติดตามใบเตยด้วยนะ มาดูพลังงานคุณก่อนที่จะไปดูว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสมหวังไหมนะคะ มีโอกาสไหม คนที่เราแอบชอบเนี่ย พลังงานของเราตอนนี้เป็นยังไงไปดูก่อนนะ อยากให้ทุกคนสมหวังนะคะเพื่อนๆ ขอดูพลังงานเพื่อนๆก่อน3เหรียญนะ เหมือนคุณเจอคนที่ถูกใจอ่ะ คุณคุยด้วยแล้วคุณสบายใจอ่ะ แล้วคนคนนี้ดึงดูดใจคุณมากเลย นะ เป็นอะไรที่คุยกันแล้วมันแบบคุยกันได้ทุกเรื่อง คุยกันถูกคออ่ะคุณ นะ แต่คุณก็เถียงกับตัวเองอยู่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ คนคนนี้ดึงดูด มีเสน่ห์ดึงดูดใจมาก เป็นอะไรที่พวกคุณรู้สึกดีต่อกันมากๆ อยากติดต่อ อยากพูดคุย นะ อยากเจอ นะ เป็นอะไรที่มัน เหมือนกับคุยกันแล้วมันลงตัวมันคลิกอ่ะ คนนี้ ถ้าพลังงานของคุณเป็นประมาณเนี้ย คุณไปฟังคำทำนายต่อนะคะ คนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ย มีสิทธิ์ลุ้นไหม มีสิทธิ์ลุ้นไหมคะ มีสิทธิ์สมหวังไหมคะ นะถ้าเราไปสารภาพว่าเราชอบเขาเนี่ย เขาจะกระโดดหายไปหรือเปล่า เราไปดูกันนะคะเพื่อนๆ กับคนที่เราแอบชอบเนี่ยมีสิทธิ์ไหม ต้องเป็นคนที่คุณได้คุยกันบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆต้องเป็นคนที่คุณได้คุยกันบ้างแล้วไม่ใช่ว่าเป็นคนที่อยู่ไกลกันจนแบบเราจับต้องไม่ได้เรายังไม่ได้มีอะไรที่มันมีปฏิสัมพันธ์กันแบบนี้มันก็เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยนะเราต้องเช็คพลังงานของเราก่อนนะคะเพื่อนๆ มีเกณฑ์ที่เราจะสมหวังดั่งใจหมายหรือเปล่า ควีนเหรียญ มีเกณฑ์ไหมคนนี้ โอ้ยกับคนนี้ใช้เวลานานค่ะคุณ อุ้ย หกไม้ ก็มีเกณฑ์อยู่นะ ใช้เวลานะคะกับคนนี้คุณต้องดูใจกันไปนานๆนะคะเหมือนใบเตยหยิบไพ่มาเกิน1ใบเจ้าค่ะ คนนี้เป็นคนที่แบบว่าเจอปุ๊บรักปั๊บปิ๊งเลยอ่ะคนนี้ แต่มันยังเปิดเผยความรู้สึกต่อกันไม่ได้นะคะ กับคนนี้ต้องใช้เวลาค่ะ นานพอสมควรนะ ถ้าคุณอดทน ถ้าคุณทนไหวอ่ะก็มีเกณฑ์ที่คุณสองคนจะได้คบหากันคุยกันยาวๆนะคะคุณ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะ การันตีไว้ที่ 70% ค่ะเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3เขาก็ชอบคุณเหมือนที่คุณชอบเขานะแต่เขายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะเขาอยากให้ดูกันไปนานๆคบกันไปยาวๆศึกษาดูใจกันไปนานๆอ่ะเหมือนอยากจะรู้อีกมุมของชีวิตเราอ่ะต้องเรียนรู้กันอีกหลายด้านนะกว่าจะคบกันคุยกันยาวๆมีโอกาสที่จะสมหวังค่ะเพื่อนๆดีจังเลยนะขอให้เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3โชคดีนะคะ นานหน่อยนะแต่จะมีโอกาสสมหวังนะคะคุณอ่ะขอคำแนะนำ5ใบนะคะฝันหวานค่ะวันนี้นะคะ คนที่คุณแอบชอบนะคะเขาก็ชอบคุณเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้น นะเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเราไม่ต้องรีบร้อนนะคะกับคนนี้ต้องไปช้าๆค่ะเขาไม่รีบนะเขาอยากดูใจกันไปนานๆเพื่อความชัวร์และความมั่นใจนะคะคุณขาขอคำแนะนำ5ใบก่อนจะจบคำทำนายนะคะ แม่หมอก็ดีใจนะไพ่ออกมาสวยนะคะ อ่ะ มาดูคำทำนายนะคะอีก5ใบไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ สองดาบและเห็นคุณลังเลอยู่อะไรที่คุณลังเลยังตัดสินใจไม่ได้ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ เร็วๆนี้นะคะคุณจะได้เริ่มต้น ทำได้เริ่มต้นพูดคุยนะกับคนที่คุณชอบ ความสัมพันธ์มันกำลังจะไปได้สวยเลยนะคะ เราเป็นคนที่ น่ารักสดใส เป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่มีความรักในตัวเองอยู่แล้วอ่ะ คุณจะดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วอะไรที่คุณลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้เร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวคุณก็หาคำตอบให้ตัวเองได้ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3โชคดีนะ สถานะของคนแอบชอบ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3กองที่3โชคดีนะ วันนี้ใบเตยรีบไปไหนรีบไปไหน วันนี้ใบเตยลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาฟังนะ เข้ามาคอมเมนต์อยากให้ทำคอนเทนต์อะไร พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวใบเตยทยอยทำให้นะคะ อาจจะช้าหน่อยแต่ทำให้แน่นอนนะคะ วันนี้ใบเตยลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ